ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเลนะคะแนวทางหวยลาวมัดรวมนะคะท่านผู้ชมค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ หวยลาวมัดรวมนะคะ ใครที่ยังไม่รู้จักลาวมัดรวมนะคะ แต่ละวันก็จะมีเหมือนกับ จะว่ายังไง ไม่พูดเยอะนะคะมันเจ็บคอ ลาวก็จะมีลาวสตาร์บ่ายเวลานะคะบางท่านอาจจะไม่รู้เนาะแอดมาเขียนให้ก่อน บางคนอาจจะวินวินนะคะคนที่เคยชมผลออกก็จะรู้ก็จะมีลาวสตาร์ต้องดูเวลานะคะบ่าย 3 15.00ซูเปอร์ เอาแล้ว ประมาณ 18 นาฬิกาหรือเปล่าคะแล้วก็ ลาวสามัคคีประมาณ 2 ทุ่มนะจ๊ะลาวเฉพาะกิจ 2 ทุ่มครึ่งนะคะลาว VIP 3 ทุ่มนะจ๊ะ ถ้าแอดจำไม่ผิดนะประมาณ ลาวสตาร์ VIP 4 ทุ่มนะคะ อาจจะมาบอกว่าทั้งหมดประมาณ 6 เลยนะคะ6หวยลาวเลยท่านผู้ชม คือทำแล้วต้องทำให้สุด มีลาวสตาร์ลาวซูเปอร์ลาวสามัคคีเฉพาะกิจแล้วก็ VIP แล้วก็สตาร์ VIP นะ ถ้าตามจริงจะเอามาให้หมดนะท่านผู้ชม เป็นไง แล้วทีนี้ คือแบบนี้ถ้าใคร แนวทางแอดแนะนำแนวทางนะ อย่างล็อกลาวสตาร์สังเกตเห็นไหม ออก850ตัวเลขจะอยู่ในล็อกนี้เลยนะคะแต่ว่าเวลาแอดให้รวมวันนี้13มาเด้งเลยนะจ๊ะสังเกตเนาะ นี่ไง มาสามัคคี2 ทุ่มนะคะแล้วก็มาลาว VIP นะจ๊ะ31แล้วก็แอดให้อะไร71 71 79 17ไม่มาลาวสามัคคี แล้วก็ตัวเลขที่ชนกัน79เห็นไหม9779ของแอดมาจริงๆนะคะแต่แอดไม่ได้ให้เนาะ นี่เห็นไหม คือแอดทำล็อกไว้แล้วนะคะท่านผู้ชมสังเกตว่าถ้าใครไม่ชอบที่แอดจับนะเพราะว่าทั้งหมดทั้งปวงขึ้นอยู่กับบุญกับดวงของเราเห็นไหมอย่าง13น่ะเห็นไหมไปไหนไม่ได้ก็มาจริงๆนะคะ คือแนวทางอยากให้เน้นไปที่ตัวเลขที่ ชนกันนะคะ อย่างเห็นไหม 79 79 79 มาเยอะมากแต่ละล็อก นะคะ เห็นไหม แอดมาลงแนวทางให้ดู 18 ก็มานะคะ ลาว VIP เห็นไหม ก็มาจริงๆนะคะ เห็นไหมก็เข้านะคะ เข้าในล็อกเลยนะจ๊ะ นี้แอดให้เด่น 2 นะคะ ลาวมัดรวมก็จะมีลาวสตาร์ ลาว VIP ลาวสามัคคีนะคะ ถ้าใครอยากดูสูตรเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกก็ค่อยคอมเมนต์มาเนาะ อันนี้มัดรวมให้เด่น 2 นะคะ ก็จะมี 20 แอดเจาะเน้นที่มาเยอะที่สุดนะคะ 20 24 ชุด 3 ตัวนะคะ 420 620 นะคะ มีแค่นี้นะคะ มัดรวมเลยนะจ๊ะ ลาวสตาร์ ลาวสามัคคี นะคะ ลาว VIP นะคะ รวมเลย ใครชอบเจาะเน้นก็ หรือว่าใครอยากดูสูตรนะคะ อยากให้ลงสูตรเป็นล็อกเป็นล็อกก็แนะนำมาด้วยนะจ๊ะ หวยลาวมัดรวมนะ 20 24 420 620 นะคะ 3 ตัว ลุ้นกันนะจ๊ะ ขยายให้นิดนึงนะคะ เพราะว่า ลาว เยอะมากนะคะ แต่ละวัน เนาะ แอดไป ดูมาแล้วนะคะ มีทั้งหมด หวยลาวนะคะ แต่บางท่านก็จะ อะไรนะ เอาไปเป็นแนวทางแค่ลาวสตาร์ ลาวสามัคคีนะคะ แล้วก็ลาว VIP เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เจาะเน้นวันนี้นะคะ หวยลาวมัดรวม โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ท่านผู้ชมในการรับชมก็เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองเนาะ ทั้งหมดทั้งปวงบนดวงวาสนาของตัวเราเองนะจ๊ะ